โอ้ซับไอรอนออกเลยว่ะ พัดลมโดน
โทรศัพท์อีกแต่
บน
ถ้ามันปรับเป็นสิบห้านาทีมันจะจบเร็วขึ้นเว้ย คู่มันน้อยด้วย คู่มันน้อยกว่าเมื่อวานด้วย
เขาอยากให้มันจบเช้าๆเปล่าพ่อ
ไม่อยากกลับเลย
เอาก็ดีแล้วไง
เขาชอบไงแต่เราไม่ชอบไง
ชอบไงชอบนอนดึก
ไม่ชอบ
ไม่มีอะไรเล่นเนาะ
กูนอนแล้วกูเอ๋อ กูนอนตื่นมาแล้วกูเอ๋อ กูจะเรียนไม่รู้เรื่อง
พรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนก็บ้าเลย
เดี๋ยวดูนะ
โอเค มาต่อครับตอนนี้ โลโล โอ้ยจังหวะนี้มาแล้วครับ กลายเป็นธารปราสาทเอครับตอนนี้ครับขึ้นนำบัวใหญ่ไปแล้วครับ ส่งสัญญาณหน่อย เสียงน่าจะดับ ไม่มอง หาต่อครับตอนนี้ออนไลน์ได้ครับแต่เสียงที่ไมค์มันดับครับ <laughs> รอสักครู่น่าจะมีคนเตะสายไฟปักแล้วผมว่าฝั่งข้างบนเด็กมันเยอะ จาน จาน โอ้ยสวัสดีครับ มาใหม่ครับฐานปราสาท ฐานปราสาท แล้วแม่ไปเข้ามือผู้รักษาประตูของโรงเรียนบัวใหญ่ครับ ต่อกันต่อครับ ยังได้อยู่ไหม ได้ครับแต่วันนี้บัว ใหญ่จะโดนอีกไหมครับโอ้โห โอ้โหกลายเป็นสองประตูต่อศูนย์เลยครับตอนนี้ครับไปกันใหญ่แล้วครับบัวใหญ่ ฐานปราสาทเพชรวิทยาเอครับแหม่มาดูเหลือเกินครับ GSL ฐานปราสาทเพชรวิทยา A ครับมาดูเลยครับแหม่ทีม B เมื่อกี้พลาดท่าแพ้ครับ ทีม A นี่จัดเลยครับหนักๆ โอเคครับมาแล้วครับเสียงไมค์ครับแหม่มี โอเคครับกลับมาแล้วนะเมื่อกี้นี้ที่เงียบๆไปไม่ใช่อะไรนะฮะ <laughs> เสียงในออนไลน์ในไลฟ์สดยังไปครับแต่เสียงสนามไม่ไปออกครับเพิ่งออกมาครับ เชียร์ผู้รักษาประตูของ GSL นะคะนี่สู้ๆค่ะว้า ว้า <laughs> มีบอกเป็นกำลังใจและ เอฟ ซี ให้ผู้รักษาประตูของ GSL ทานประสาท เออ มาใหม่ครับทานประสาทเพชรวิทยา มาดุเหลือเกินครับไม่ เกือบ โอ้มาดุมาดุเหลือเกินครับดุจริงดุจัดครับ ยกมาจังหวะนี้ครับติดผู้เล่นเจ็บได้ไหมบัวใหญ่บัวใหญ่ครับ แหม โรงเรียนบัวใหญ่นัดแรกแพ้หลานคุณย่ามานะถ้าแพ้นัดนี้นี่ตกรอบเลยนะฮะ เออ ฉะนั้นนี่ไม่เป็นผลดีเลยครับสำหรับโรงเรียนบัวใหญ่ครับเพราะว่านัดนี้เป็นนัดที่สองของโรงเรียนแล้ว ลำเลียงบอลมาใกล้ๆครับ GSL ทานประสาท GSL ทานปราสาทเพชรชุด A ครับชุดนี้ ชุด A ในชุดสีเขียวครับบัวใหญ่ในชุดสีชมพูฟ้า โอ้โหสวยครับหลอกสวยครับจังหวะนี้ ขึ้นหลังกลับไปครับ ยกมาจังหวะนี้เก็บได้ จี้เข้าหาแล้วแทงมาไม่ทันครับ เปิดโอ้โหเปิดเลี่ยนๆครับจังหวะนี้แล้วเก็บได้ไหมไม่ไม่ได้ได้แล้วครับ มาต่อครับธารปราสาทธารปราสาทธารปราสาทเอธารปราสาทยิงโอ้โห ต้องเซฟเลยครับ โอ้โหครับมาดูเหลือเกินครับ GSL ธารปราสาท A กลายเป็นบอลออกหลังครับ บอล เตะมุมของธารปราสาท ธารปราสาทขึ้นหลังกลับมาครับ เอาอุ้ยจับบอลยาวจังหวะนี้บัวใหญ่ดักได้แต่ก็เอาเสียบอลครับยิงอัดจังหวะนี้ครับ โอ้โหครับ บัวใหญ่ โอ้โหจังหวะนี้ครับธารปราสาท ธารปราสาทคืนหลังกลับไปครับ ไหลออกไปทางกลับขวา ธารปราสาท ธารปราสาทชิงหนึ่งสองไหลเข้ามาแล้วหลุดเข้าซ้ายหลุดเข้าขวาหักมาโอ้โหหลอกอีกครับ คืนหลังกลับมาก็ไม่ไม่ยิงครับ เคาะกลับไปกลับมาครับตอนนี้ครับธารปราสาท ผมไปได้ กลายเป็นบอลของ GSL ธารปราสาท A ครับ รอครับเปลี่ยนผู้รักษาประตูแล้วตอนนี้ โอ้มีเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับ บัวใหญ่เปลี่ยนผู้รักษาประตูทันทีทันใดเลย ไปครับเอาอย่างสั้นไปครับบัวใหญ่มาโอ้แล้วทันไหมบัวใหญ่ เออต้องบอกว่าไม่พร้อมแล้วครับจังหวะนี้ หลอกสวยครับ ขึ้นมา GSL ธารปราสาท โยกมาเจ็บไม่ได้ หลอกสวยครับจริงหนึ่งสอง หักมาครับเคาะหนึ่งสอง ไหลเข้ามาด้านใน เก็บไม่ได้ บัวใหญ่ครับบัวใหญ่แล้ว ฟาวครับจังหวะนี้ครับ กรรมการให้เป็นบอลของโรงเรียนบัวใหญ่ครับ เปิดมาฉลับครับเก็บได้ เข้ามาด้านในแตะแล้วเปิดจังหวะนี้บัวใหญ่บัวใหญ่เคลียร์ได้ครับแต่ยังมาเข้าทางทานปราสาท ทานปราสาททานปราสาทแม่ไปเข้าซองครับจังหวะนี้ครับ บอลจากหน้าประตูของโรงเรียนบัวใหญ่ บัวใหญ่ยกยาวๆมาแต่มันแรงไปครับ เล่นออกมาสั้นๆครับ ทานปราสาท ขึ้นหลังก็มา ขอมาได้ เคาะอื่นไปครับ ขึ้นมาตีเข้าหาเลยครับแต่วันนี้โอ้โห แล้วโดนดักแล้วครับแต่วันนี้บัวใหญ่โอ้โหไม่มีสปีดแล้วแต่วันนี้ครับ มาได้ ขอมาครับ ยกมาจังหวะนี้ อุ้ยระวังครับ ระวังระวังโอ้ย เออ กว้างออกมาครับบัวใหญ่ จิ้มแม่ เป็นบอลของโรงเรียนบัวใหญ่ครับ บัวใหญ่ทุ่มใกล้ๆ อือหือ ยังได้อยู่ได้ครับกรรมการบอกเล่นต่อไปลูกเล่นต่อไป มาด้านในครับ แทงแล้วจิ้ม ไหลมาครับแม่ กล้าเล่นด้วยครับจังหวะนี้ครับสำหรับทานประสาท ทานประสาทโดนจิ้มแม่ กลายเป็นบอลทุ่มของ GSL ทานประสาทครับ ทุ่มใกล้ๆทิ้งไว้ ขอขึ้นมาโอ้โหสวยเลยครับตอนนี้ กลายเป็นเล่นลิงคิมบอลแล้วครับตอนนี้ครับแม่บัวใหญ่นี่หาบอลไม่เจอแล้วตอนนี้ โอ้นี่ฮะชิงหนึ่งสองครับทางมาด้ากว้าง โอ้โหนี่ฮะ ให้มาได้ สายขวาครับ ยกมาจังหวะนี้ทันด้วยครับจังหวะนี้ แทงมาได้พีมาแล้วโดนปั๊มครับ บัวใหญ่ดักไปได้ครับ บัวใหญ่ยกมาแต่โอ้โหมาเข้าทางทานปราสาทอีกครั้งหนึ่งทานปราสาทยิงแม่แล้วเก็บได้ซ้ายเข้ามือแล้วบอลออกหลังไปแล้วครับกลายเป็นเสียเตะมุมครับ เป็นเตะมุมของ GSL ทานปราสาทเพชรวิทยา A คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับ ที เอส Sport X มัธยมแสดเหลืองครับพบกับถนนโพ เอฟ ซี พบกับถนนโพ เอฟ ซี ครับ ต้องแจ้งทีมงานเลยนะฮะทีมงานทีมที่เพิ่งมานะครับโปรแกรมนี้อาจจะคาดเคลื่อนนะครับเนื่องจากว่าทีมงานฝ่ายจัดเราเพิ่มเวลาในรอบแรกให้เป็น แข่งขันกันยี่สิบนาทีนะครับปกติเราทำโปรแกรมไปที่สิบห้านาทีครับในรอบแรกนี้เราขยายให้เป็นยี่สิบนาทีครับฉะนั้นเวลาอาจจะคาดเคลื่อนหน่อยกับโปรแกรมนะครับ ในรอบแรกนี้ทีมงานฝ่ายจัดอยากให้ทุกๆทีมได้มีพื้นที่กับการแสดงออกครับ ในรอบต่อไปเรา ค่อยปรึกษากันอีกรอบครับหรืออาจจะกลับมาที่สิบห้านาทีเหมือนเดิม ยิงโว้ย เอได้ทุ่มครับ ถึงกลับมาครับ ขอกลับมาได้ โอ้โหหลอกสวยครับแล้วตามไหมตามไหมอู้ระวังลูกระวัง ยกมาครับ ทันไหม แม่จังหวะนี้ครับ ทุ่มเข้ามา ยกได้ โอ้คืนมาสวยครับตอนนี้ครับ กลายเป็นคลองบอลเล่นกับเวลาแล้วครับสำหรับ GSL ทานประสาทเพชรวิทยา A ครับ อยู่ที่บัวใหญ่แล้วครับจะแย่งบอลมาได้ไหมและทำเกมบุกคืนได้ไหมครับบัวใหญ่ครับแหม่นี่ฮะ เสียบอลแล้วก็ไล่กลับคืนมาได้เร็วครับมงเช็ดจังหวะนี้แหม่อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยโอ้ อ้าวเกือบแล้วกรรมการมองเป็นฟาวล์ครับแม่ จังหวะนี้กองหลังของบัวใหญ่ตั้งใจเจตนาที่จะส่งบอลกลับคืนผู้รักษาประตูนะครับ <laughs> ต้องการมงคืนให้ผู้รักษาประตูครับ เออ ยกยาวๆมาครับ บัวใหญ่ มาได้ กินไว้ระวังครับระวัง บัวใหญ่ GSL ธารประสาท ทานประสาท ทานประสาทอืมกล้าเล่นเหลือเกินครับตัวตัวเล็ก ระวังครับระวัง กรรมการให้เป็นบอลของ GSL ธารปราสาทครับ โอ้โหเล่นกับเวลาครับคืนหลังกลับไปครับ นี่ฮะอยู่ที่บัวใหญ่อย่างเดียวแล้วครับไม่บีบไม่ไล่นี่ธารปราสาทก็เคาะบอลไปมาแล้วครับ แล้วปั๊มได้ครับนี่ฮะธารปราสาทแกะบอลมาได้เข้าทางบัวใหญ่ บัวใหญ่ยิงบ้างครับจังหวะฉลับแล้วตะคุบไว้ได้ครับแหม แทงมาจังหวะนี้ทันไหม ขึ้นมาได้ครับ ยกยาวยาวข้ามศีรษะมาครับจังหวะนี้เบิ้ลกลับมาแม่บัวใหญ่หวดแล้วก็ เจ็บไปครับโอ้โหคืนหลังไปยาวเลยครับ มาใหม่ครับ จีเอส แอล ทานประสาท โอ้โห ส่งแบบไม่มองครับจังหวะนี้ ยิง เรียบร้อย เคาะกันจนมีช่องนะจะบอกว่าอย่างนั้นแหละครับ โอ้โห สามประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหสวยเหลือเกินครับ โอ้โหเคาะจนมีช่องว่างเคาะจนได้มีพื้นที่ยิงครับ ทีมงานของ GSL ธารปราสาท A มีบอกธารปราสาทเบอร์เก้าลงได้แล้วค่ะนี่ ฐานปราสาทลงมาแล้วครับนี่ฮะธารปราสาทเบอร์เก้ามาแล้ว อุ้ยสไลด์ที่บอลเต็มๆเลยครับจังหวะนี้ โอ้ดูเพื่อนครับบัวใหญ่เก็บครับ ฐานประสาทแม่ปล่อยบอลข้างครับไปเป็นบอลของโรงเรียนบัวใหญ่ครับ คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะครับ ที เอส Sport X มัธยมแสดเหลืองกับถนนโพ เอฟ ซี เข้ามือผู้รักษาประตูของ GSL ธารปราสาท ยกยาวยาวมาแล้วปล่อยบอลออกหลังไปเลยครับ อืมจังหวะได้ครับ โอ้พอเติมลูกที่สามนี่เกมก็ดูเหนื่อยๆไปเลยครับสำหรับโรงเรียนบัวใหญ่ครับ แต่ว่าได้ โอ้ยยังไม่ได้ครับ
ขออนุญาตพี่จักรครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงน้องๆนะครับที่อยู่รอบนอกนะครับ อาอย่าเด็ดลูกมะพร้าวนะครับ หรือ ผลไม้ของสวนนะครับ ทุกชนิดนะครับ อย่าเด็ดเล่นนะ เมื่อสักครู่นะครับ มีทีมงานเดินไปเห็นนะครับ เด็ก เด็ดเล่นประมาณเจ็ดลูกนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมของสวนนะครับ จะปล่อยไว้ให้มันแก่แล้วก็จะเอาไว้ทำน้ำมะพร้าวปั่นครับขอความร่วมมือน้องๆทุกคนนะครับ ถ้าอยากกินให้มาแจ้งทีมงานเราได้นะครับ เดี๋ยวจะพากินอันที่มันสุกแล้วนะครับลูก ก็ โอเคครับพี่จักรต่อได้เลยครับ
นะครับนี่ครับทีมแจ้งประชาสัมพันธ์จากทีมงานเจ้าของสนามสวนเทียนคูณแล้วครับขอความร่วมมือครับ มาชมเกมในสนามกันต่อครับ บัวใหญ่ บัวใหญ่แม่ จะมาสักลูกไหมครับบัวใหญ่ครับ แล้ว บัวใหญ่เปิดทิ้งมาไม่แม่นครับแล้ว กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับแม่กลายเป็นโรงเรียนบัวใหญ่ครับแพ้กับ GSL โรงเรียนธารปราสาทเพชรวิทยา A ไปศูนย์ประตูต่อสามครับพักกันสักครู่ครับเตรียมคู่ต่อไปครับ ที เอส Sport X มัธยมแสดเหลืองกับถนนโพ เอฟ ซี ครับ